ต้นแบบทุนมนุษย์สำหรับวันนี้เนี่ยนะครับเมื่อสักครู่เราได้คุยถึงเรื่องของ 230 ปีแห่งพระบรมราชกีวงศ์ครับ ท่านผู้ชมครับสิ่งงดงามเช่นนี้เนี่ยเป็นการบูรณาการด้านความรู้ความคิดแล้วก็เอาเรื่องของบรรพบุรุษของชาติไทยมาแบ่งปันความรู้สู่สังคมให้ โลกได้รู้นะครับว่าการดำเนินการในส่วนของการปกครองในกรอบของรัฐธรรมนูญของไทยเราเนี่ยนะครับมีสิ่งที่งดงามยิ่ง 230 ปีในพระบรมราชกีวงศ์เนี่ยนะครับถือว่าเป็นคุณูปกรณ์ของสังคมทำให้เรายืนอยู่อย่างสง่างามในประเทศไทยและเป็นส่วนหนึ่งของพลเมืองโลกครับ ท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้เราได้คุยถึงเรื่อง 230 ปีย้อนหลังไปถึงการดำเนินการของสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกณขณะนั้นเนี่ยนะครับพระองค์ท่านได้เข้ามาสักการะบูชารวมทั้งในสมัยดังกล่าว 230 ปีเป็นต้นมาแล้วเนี่ยนะครับ ท่านเข้าไปที่พระแก้วมรกตในพระอุโบสถวัดแจ้งแล้วออกประชุมราชการขุนนางเชิญรับราชสมบัติผ่านพิภพเป็นพระเจ้าอยู่หัวทรงรับแล้วก็เริ่มรัชกาลใหม่ 230 ปีก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ท่านเชื่อไหมครับว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นความเป็นไปของราชวงศ์จักรียิ่งไปกว่านั้นตำนานยังพูดถึงเรื่องของหลวงสรวิชิตต่อมาได้เป็นเจ้าพระยาพระคลังเสนาบดีคลังเป็นคนรู้จักภาษาจีนภาษามอญจึงได้รับมอบหมายให้เป็นแม่กลองแปลเรื่องสามก๊ก ราชาธิราชเป็นภาษาไทยอันไพเราะพระยาสุริยภักดีได้เป็นกรมพระราชวังบวรสถานพิมุขใหญ่ เป็นที่สองนะที่สามนะครับในแผ่นดินครองรองจากพระเจ้าอยู่หัววังหลวงและพระมหาอุปราชวังหน้าเจ้าสิริรจนาเป็นน้องสาวเจ้าเชียงใหม่เป็นพระอัครชายากรมราชวังบวรมหาสุริยะสิงหนาถวังหน้ายังไม่พอนะครับซึ่งเดิมพระเจ้าพระยาสุริยะศรีเนี่ยเจ้ารามลักษณ์เป็นหลานพระเจ้ากรุงธนบุรีพระยาสวรรค์เป็นเจ้าหลวงสวรรคบุรีแถวนครสวรรค์ลงมายึดพระราชวังธนบุรีและจับพระยาเจ้ากรุงธนบุรีคุมตัวไว้อันนี้คือความเป็นไปของ 230 ปีที่ผ่านมาแล้วนะครับยังไม่พอนะครับแนวดินกลางทุ่งที่สมเด็จเจ้าพระยานำทัพผ่านไปบัดนี้คือถนนพระรามที่1ตรงนั้นมีสะพานข้ามทางรถไฟชื่อสะพานกษัตริย์ศึกวัดสะแกรบัดนี้คือวัดสะเกตแปลว่าสระผมนะครับวัดโพธารามคือวัดพระเชตุพนวัดแจ้งคือวัดอรุณราชวราราม สิ่งเหล่านี้บางครั้งเราก็ไม่รู้เลยนะครับว่าความเป็นไปของประวัติศาสตร์ชาติไทยเนี่ยได้มีการยึดถือมีการตั้งชื่อโบราณสถานต่างๆหลากหลายครับยังไม่พอนะครับความเป็นไปเนี่ยสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกครั้งนั้นคือสมุหนายกคล้ายๆนะครับคล้ายๆกับนายกรัฐมนตรีของกรุงธนบุรีต่อมาคือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่1ครับ ท่านผู้ชมครับจักรีแปลว่าผู้มีจักรเป็นคำใช้เรียกพระนารายณ์ซึ่งทรงถือจักรเป็นอาวุธเดิมเป็นพระราชทินานามของอัครมหาเสนาบดีสมัยอยุธยาเรียกว่าเจ้าพระยาจักรีตำแหน่งสมุหนายกคุมพลเรือนคู่กับอัครมหาเสนาบดีอีกคนคือเจ้าพระยามหาเสนาตำแหน่งสมุหกลาโหมคุมทหารครับแต่เวลานั้นมีศึกสงครามก็ต้องคุมทัพออกรบกันทั้งนั้นไม่เลือกแม้แต่คุมทหารหรือคุมพลเรือนครับ เห็นไหมครับว่าความเป็นมาเป็นไปของประวัติศาสตร์ชาติไทยเราเนี่ยมีความงดงามมีการตื่นตาตื่นใจครับยังไม่พอนะครับรัชกาลที่1นั้นเมื่อแรกประสูติเป็นสามัญชนชื่อทองด้วงครับบุตรของพระอักษรสุนทรศาสตร์ทองดีฮะเชื้อสายมอญสมัยสมเด็จพระนเรศวรและนางดาวเรืองซึ่งเข้าใจว่าเป็นบุตรีคหบดีเชื้อสายจีนครอบครัวของพระองค์ท่านนะครับมีบ้านเรือนอยู่ในอยุธยาครับใกล้กับวัดทองต่อมารัชกาลที่1ทรงบูรณะวัดทองพระราชทินานามใหม่นะครับชื่อวัดสุวรรณดารารามสุวรรณมาจากคำว่าทองดีนะฮะดารามาจากคำว่าดาวเรืองครับ ยังไม่พอครับนายทองด้วงได้เข้ารับราชการในสมัยอยุธยาได้เป็นหลวงยกกระบัตรนะเมืองราชบุรีแต่งงานราชบุรีนะแต่งงานกับนางนาคนะครับบุตรีเศรษฐีเชื้อสายมอญชาวอัมพวาเมื่อกรุงแตกนะครับและตั้งกรุงธนบุรีแล้วได้รับราชการกับพระเจ้ากรุงธนบุรีครับเป็นพระราชวรินทร์นายตำรวจใหญ่นะครับต่อมารบชนะได้เป็นพระยาอภัยรณฤทธิ์นะแม่ทัพใหญ่ขยับขึ้นอีกครั้งครับเป็นเจ้าพระยา ยมราชหรือมท.1หรือนะครับเสนาบดีมหาดไทยครับขยับขึ้นอีกครั้งเป็นเจ้าพระยาจักรี ตำแหน่งสมุหนายกภายหลังได้รับทินานามใหม่ว่าสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกครับนี่นะที่มาที่ไปขององค์ต้นตำรับแล้วก็เป็นคุณูปการของบรมราชกีวงศ์ครับวันนี้เนี่ยครบรอบ230 ปีก่อนได้รับครองราชย์เป็นรัชกาลที่1นะฮะตั้งพระราชวงศ์จักรีเนี่ยย้ายเมืองหลวงจากธนบุรีมาอยู่ที่กรุงเทพมหานครครับโปรดให้ขุดคลองสร้างประตูหอรบกำแพงพระนครพระราชนิเวศเมืองวัง วัดวาอารามวังนั้นเนี่ยแรกๆเนี่ยเอาเสาหลักปักคามุงอพยพอยู่ภายใต้นะครับภายหลังนะฮะจึงเตรียมจากการออกอิฐถือปูนนะฮะและทรงฟื้นฟูศิลปะอยุธยาจนพระมหานครรุ่งเรืองขึ้นมาถึงปัจจุบันนี้เมื่อ130 ปีก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับก่อนครบรอบ100 ปีในสมัยรัชกาลที่5มีพระราชสมโภชใหญ่ฮะครั้ง80 ปีก่อนในวันที่6 เมษายน 2475 สมัยรัชกาลที่ 7 พระนครครบรอบ150 ปีครับมีการเปิดพระบรมมหาราชวังนะครับแล้วก็ในรัชกาลที่1เนี่ยเปิดพระสะพานพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะครับมีพยุหยาตราชลมารสมโภชพระนครเมื่อ30 ปีก่อนในรัชกาลนี้พระนครครบรอบ200 ปีครับมีการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดพระแก้วหลักเมืองวันนี้นะครับวันที่6 เมษายน 2555 ครับครบรอบ 230 ปี ตัวเลขนี้อาจจะไม่ตรงกับรอบใดๆ จึงไม่ให้คิดว่าเป็นวันสำคัญนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่ครับ การระลึกถึงประวัติศาสตร์ชาติไทยย้อนหลังกลับไปเนี่ยนะครับ ตอนนี้คือ 230 ปีแล้วครับ ถือว่าเป็นพระนครพระราชวังราชวงศ์ใหม่นะครับ ลูกหลานชาวไทยทั้งหมดที่มีองค์พระมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรีจะต้องรู้นะครับว่าการปกปักรักษาคุ้มเกล้าคุ้มหัวพวกเราไว้เนี่ยเป็นมีความผาสุกอย่างยิ่งนะครับ นี่คือความเป็นมาเป็นไป 230 ปีแห่งราชวงศ์จักรีครับ แล้วต้องขอขอบพระคุณนะครับหนังสือพิมพ์เดลินิวครับขอบพระคุณท่านศาสตราจารย์ดรวิษณุเครืองามครับจันทร์สนุกสุขสนานครับหาชมได้ทุกวันศุกร์และก็วันจันทร์นะครับสิ่งเหล่านี้เป็นความงดงามครับที่ทางสถานีทุนมนุษย์รายการเก่งยกกำลังสามอยากแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ให้กับท่านผู้ชม FB ก็คือโซเชียลมีเดียพวกเรานะครับได้รู้ได้เข้าใจที่มาที่ไปแล้วก็ตำนานความเป็นมาของ วันจักรีวงศ์ของเรานะครับว่ามีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรครับท่านผู้ชมครับนี่คือสิ่งที่ขนบธรรมเนียมประเพณีสอนว่าพวกเราจะต้องรู้รักสามัคคีเรามีราชวงศ์จักรีเรามีสถาบันกษัตริย์นะครับซึ่งถือว่ามีคุณูปการสำคัญยิ่งของสังคมไทยครับเรามีพ่ออยู่หัวองค์เดียวกันครับตอนอย่างน้อยครับวันนี้เนี่ยเราอยากให้ทุกท่านได้รู้ถึงความดีงามของบูรณกษัตริย์นะครับของชาติไทยของเรานะครับในวันราชวงศ์จักรีวงศ์ครับนี่คือส่วนหนึ่งของรายการเก่งยกกำลังสามรายการสถานีทุนมนุษย์ครับช่วงต่อไปนะครับเราจะพาทุกท่านไปสัมผัสกับวันงดงามอีกหลายๆวันครับนั่นคือวันสงกรานต์วันมหาสงกรานต์วันครอบครัววันผู้สูงอายุครับช่วงนี้ขอพักสักครู่ครับท่านผู้ชมครับ